สวัสดีครับ พบกับเซลจืดเซลสายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน indicator ตัวหนึ่ง มันเรียบง่าย แต่มันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมาก ซึ่งก็มีหลายท่านนะครับใช้ indicator ตัวนี้ ซึ่ง indicator ตัวนี้ก็คือ MA หรือ moving average เป็นเส้นแสดงค่าเฉลี่ยราคาของหุ้นตัวนั้น ซึ่งหากเราใช้งานจนชำนาญแล้ว เราจะสามารถมอง pattern และแนวโน้มของหุ้นตัวนั้นๆได้อย่างง่ายดาย หากทุกท่านพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่ทุกท่านเปิดโปรแกรม streaming ขึ้นมา เราก็จะพบกับหน้าตาประมาณนี้ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราทำการแตะไปที่ตัวกราฟ ซึ่งหลังจากที่เราแตะไปแล้วนะครับ เราก็จะได้กราฟหน้าตาประมาณนี้ หลังจากนั้นให้ทำการแตะที่รูปแท่งเทียนบริเวณมุมขวาล่างตามนี้นะครับ หลังจากที่เราแตะไปแล้ว เราก็จะได้กราฟเปล่าๆ หลนๆ แบบนี้เลย การย่อขยายแท่งเทียนสามารถทำได้โดยการลากตัวเลขที่ด้านขวาขึ้นลง การขยับแท่งเทียนเราสามารถทำได้โดยการแตะแล้วก็ลากซ้ายขวา หากแท่งเทียนดูชิดเกินไป เราก็ทำการจับถ่างออกได้เลยนะครับ ตามปกติเลย หลังจากนั้นให้ทำการแตะที่เมนู Indicator ข้างบน ที่บริเวณมุมซ้ายบนจะมีคำว่า Indicator แตะลงไปหนึ่งที หลังจากนั้นให้เลื่อนหาคำว่า moving average แตะลงไปหนึ่งที เราก็จะได้ moving average มาหนึ่งเส้น ให้ทำซ้ำขั้นตอนเดิมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเราต้องการทั้งหมดสองเส้น ก็แตะตามจุดที่ผม mark ไว้เรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากที่เราได้มาครบสองเส้นแล้วเราจะทำการ setup นะครับ ให้มองหารูปฟันเฟืองที่บริเวณมุมซ้ายบน ตั้งใจแตะให้ดีนะครับ เพราะว่ามันตัวเล็กมาก บางทีจะแตะรูปฟันเฟืองดันไปติดตัวปิดซะงั้น แต่หลังจากที่ทำจนชำนาญแล้วก็จะไม่ยากนะครับ หลังจากที่เราแตะแล้วนะครับ จะมี pop-up ขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว range เนี่ยให้เป็น สิบห้า แล้วก็แตะที่แถบสีขาวเหมือนเดิม หลังจากนั้นให้เราแตะที่แถบสไตล์ข้างบนนะครับ ตรงแท่งนี้นะครับจะเป็นตัวปรับเลือกขนาด ผมจะเลือกขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็แตะไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี่สำคัญมากก็คือให้แตะที่รูปสีนะครับ ค้างไว้จะพบกับ Color Chart แบบนี้นะครับ สำหรับเส้นนี้ผมจะเลือกสีเขียวนะครับ มันเหมือนกับไฟเขียวนั่นก็คือปลอดภัย หลังจากนั้นก็แตะที่หน้าต่างสีขาวนี้เพื่อให้คำว่าโอเคปรากฏขึ้นมา แล้วเราก็แตะที่โอเค เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับหนึ่งเส้น เส้นที่สองก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แตะที่รูปฟันเฟือง ก็ตั้งใจแตะให้ดีๆนะครับ หลังจากที่แตะไปแล้วก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้แก้นะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือขนาดเส้นจะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุด แต่คราวนี้สีของเส้นนี้จะเป็นสีแดง มันจะเหมือนกับไฟแดง นั่นหมายความว่ามันอันตรายแล้ว หลังจากที่เราได้เส้นสีแดงมาแล้ว เราก็แตะที่ Input ที่บริเวณมุมซ้ายบน สำหรับเส้นนี้เราจะตั้งค่าไปที่ สามสิบห้า นะครับ หลังจากนั้นก็กด Go ได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะได้กราฟหน้าตาประมาณนี้พร้อมกับเส้น ma จำนวน สอง เส้น ซึ่งในคลิปต่อไปผมจะมาอธิบาย pattern ต่างๆที่ควรรู้ หลังจากที่เราเรียนรู้ pattern ต่างๆไปแล้ว เราจะสามารถรู้จุดซื้อ จุดขาย จุดซื้อเพิ่ม ขาขึ้นและขาลงอย่างชัดเจน ในระหว่างที่รอชมคลิปถัดไปนะครับ กรุณากดติดตามและกดไลค์ เมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆดีๆขึ้นมา เราจะได้รู้ก่อนเพื่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ